สวัสดีครับ มาติดตามข้อมูลข่าวสารล่าสุดของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ เริ่มต้นด้วยป็อกบา return ครับ เอาแล้วไง ไงกลับมามีข่าวอีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะครับ พอลป็อกบานะครับเคยค้าแข้งอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน2ช่วง ตอนนี้เป็น free agent นะครับ หลังจากที่มีการยกเลิกสัญญากับทางด้านยูเวนตุสครับ เขาถูกแบน 18 เดือนนะครับ จากข้อหาไปโด๊ปครับ เอาง่ายๆแล้วกันนะครับ นักเตะวัย 31 ปีสามารถที่จะกลับมาลงฝึกซ้อมได้นะครับในเดือนมกราคมนี้ และสามารถที่จะลงสนามอย่างเป็นทางการได้ในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ หลุยส์ซาฮานะครับอดีตศูนย์หน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ได้มีการออกมาพูดนะครับว่า มันมีแหล่งข่าวนะครับ มีข่าวออกมาบอกว่าพอลป็อกบากำลังจะได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่ง comeback และกลับมาฝึกซ้อมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วง New Year นี้ และผมคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆสำหรับทางด้านพอล เขาจำเป็นที่ต้องกลับมาอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของเขาอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ การได้มาฝึกซ้อมกับนักเตะระดับท็อปๆจะสามารถช่วยเหลือเขาให้ทำสิ่งนั้นได้ ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากๆ กับโอกาสที่จะเห็นทางด้านพอลกลับมาอยู่กับสโมสรเก่าของเขา เอาแล้วไงครับ ตอนนี้นี่แหม มีการเชียร์แล้วนะครับ ทางด้านซาฮาบอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไปเอาแหล่งข่าวภายในสโมสรมาจากไหน โดยเขาบอกนะครับว่าแมนยูนี่คือขาดนักเตะมิดฟิลด์แบบพอลบ็อกบาครับ นักเตะมิดฟิลด์ที่มีประสบการณ์ experience นะครับ นักเตะที่เป็นประเภท box to box แมนยูถึงแม้ว่าจะมีนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์มากมายนะครับ แต่ว่าพวกเขายังขาดตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยนะครับ ถ้าหากได้พอลบ็อกบาเข้ามาเติม กองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จะสมบูรณ์แบบครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริงแท้ขนาดไหน พอลบ็อกบาดีก็มีข่าวเหมือนกันนะครับ การที่จะไปเล่นในศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์รวมถึงในลีกของทางด้านซาอุดิอาระเบียด้วยครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องของทางด้าน เซอร์จิมแรดคลิฟนะครับกับทางด้านแอชเวิร์ธครับว่าเอ๊ะมันมีความเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของรูเบนอมรินหรือเปล่าไม่มีนะครับเขาออกมายืนยันนะครับว่าเคสนี้นี่คือรูเบนอมรินไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรใดทั้งสิ้น มันเป็นความขัดแย้งกันเองนะครับระหว่างทางด้านเซอร์จิมแรดคลิฟแล้วก็ทางด้านแอชเวิร์ธครับ ความคิดเห็นแตกต่างกันนะครับไม่ลงรอยกันนะครับแต่ก็คือไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับคือก็ในเมื่อแนวความคิดไม่ลงรอยกันเนี่ยคือเพิ่งจะทำงานได้ด้วยกันไม่กี่เดือน แล้วจะไปเอาเขามาทำไมอะครับคือต้องมั่นใจแล้วนะครับว่าสามารถทำงานร่วมกันได้นะครับโหตอนนั้นนี่กระเสือกกระสนต้องใช้คำนี้เลยนะครับโหดึงงั้นอย่างนี้ต้องดึงมาให้ได้ไปคุยกับนิวคาสเซิลจ่ายค่าฉีกสัญญา แหมแล้วเป็นไงครับทำงานกันแป๊บหนึ่งบอกว่าไม่พอใจกันนะครับแนวความคิดไปด้วยกันไม่ได้ เรื่องของการซื้อนักเตะนี่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับระหว่างทางด้านเซอร์จิมกับแดนแอชเวิร์ธนะครับนี่ก็เป็นข้อสรุปของทางด้านฟาบริซิโอโรมาโนโดยทางด้านเซอร์จิมนี่คือเขามองนะครับว่า เขายังคงยืนยันนะเขาต้องการอยากจะเซ็นสัญญากับนักเตะเด็กๆนะครับนักเตะที่มีทักษะนะครับนักเตะที่สามารถจะเล่นได้ในปัจจุบันและก็อนาคตครับและอย่างหนึ่งคือถือว่าเป็นการลงทุนนะครับเพื่ออนาคตแต่ว่าของทางด้านแอชเวิร์ธนี่คือเขาไม่ได้มองอย่างนั้นนะครับคือมันต้องอยู่กับปัจจุบันด้วยนะครับคือจะไปมองอนาคตมันก็คงไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ก็เลยสรุปแล้วไปด้วยกันไม่ได้ครับเพราะว่าหลังเกมที่แมนยูแพ้ทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์นี่ฝั่งของเซอร์จิมก็ออกมาบอกนะครับว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับและไอการเปลี่ยนแปลงครั้งที่ว่าก็คือจัดการปลดทางด้านแดนแอชเวิร์ธนั่นเองนะครับสรุปแล้วไม่เกี่ยวกับรูเบนอมรินนะครับถึงแม้บอกว่าอาจจะมีความขัดแย้งกันนะครับเรื่องของการแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่แต่ว่าจังหวะของการปลดนี่คือเอาไว้ว่าพวกเขาขัดแย้งกันเองครับ แต่เซอร์จิมนี่ก็บริหารงานแปลกๆเหมือนกันนะชักจะไม่ไอ้นี่แล้วนะครับเพราะว่า มีการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางด้านเอริกเทนฮากเสร็จแล้วก็ปลดเอริกเทนฮากนะครับก็เสียเงินโดยใช้เหตุเฉยๆครับต่อสัญญาเสร็จแล้วก็ไปปลดนะครับก็ต้องมาจ่ายเงินชดเชยอีกต่างหากแกรี่เนวิลก็ออกมาบอกนะครับว่าเขาก็รู้สึกแปลกประหลาดครับว่าเอ้ย คุณตามล่าคนนี้มาเป็นระยะเวลา10 เดือนนะสำหรับแดนแอชเวิร์ธเนี่ยแล้วอยู่คุณก็มาปลดเขาหลังจากที่เขาทำงานไปได้แค่5 เดือนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าสรุปแล้วนี่พวกคุณกำลังทำอะไรอยู่ก็คือส่งสัญญาณไปที่ทางด้านเซอร์จิมโดยตรงก็แหละครับแต่เอาไปว่าตอนนี้สโมสรเนี่ยรับกรรมเต็มๆครับ ทางด้านซงเฮืองมินนะครับนักเตะชาวเกาหลีใต้ของทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์เกมล่าสุดนี้ก็ยิงประตูได้ด้วยนะครับในเกมสุดมันครับที่ทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์นี่แพ้กับเชลซีไปครับ3-4 เกมนี้ต้องบอกนะครับว่าโอ้โหฝั่งของเจดอนซานโชก็ฟอร์มยอดเยี่ยมจริงๆครับเอาดูเรื่องของทางด้านซงเฮืองมินก่อนแล้วกันนะครับ แมนยูนี่ให้ความสนใจอยากจะได้นักเตะคนนี้จริงๆนะครับสัญญาของเขากำลังจะหมดลงหลังจากจบฤดูกาลนี้ครับ แต่อย่างไรก็ตามสเปอร์นี่พวกเขามีออปชั่นนะครับที่จะขยายสัญญากับทางด้านซงเฮอร์มินได้อีก1ปีอ๋อเอาละไงตรงนี้แหละครับคือปัญหาครับ แมนยูต้องการอยากจะได้ทางด้านซงเฮอร์มินแต่ว่าสเปอร์พวกเขาอยู่ในสถานะที่ดีกว่าพวกเขามีออปชั่นที่จะขยายสัญญากับทางด้านซงเฮอร์มินออกไปอีก1ปีเท่ากับว่านักเตะน่าจะได้อยู่กับทีมนะครับไปอีก1ปีโอ้โหแล้วทีนี้ก็33ปีแล้วดิ33ปีนี่ไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ยครับ จริงๆแล้วตามรายงานข่าวระบุว่าซงเฮอร์มินนี่ก็ต้องการที่อยากจะย้ายออกจากสเปอร์นะครับเขาก็ต้องการที่อยากจะหาประสบการณ์ใหม่ๆแมนยูก็แหมคือเคยไปเซ็นสัญญากับนักเตะกองหน้าที่มากประสบการณ์มาหลายต่อหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดอย่างเงี้ยครับสลาตันอย่างเงี้ยเอดิสันคาวานี่หรืออย่างเช่นทางด้านแบ็คเฮิร์สก็ตามนะครับ คือถ้าเอามาดีก็สามารถจะช่วยทีมได้เรียกว่าเป็นระยะสั้นก็ยังดีครับแต่ตอนนี้เอาเป็นว่าโอกาสที่แมนยูนี่จะได้ตัวทางด้านซงเฮอร์มินเนี่ยค่อนข้างที่จะลางเลือนละสเปอร์นี่ก็คงจะไม่ยอมปล่อยซงเฮอร์มินออกจากทีมแบบฟรีๆครับพวกเขาคงจะใช้ออปชั่นครับขยายสัญญากับซงเฮอร์มินออกไปอีกอย่างน้อย1ปีครับ เรอัลมาดริดนะครับยักษ์ใหญ่ในศึกลาลิก้าสเปนนี่ให้ความสนใจครับอยากจะได้ตัวลิซานโดมาร์ติเนสแหมตอนแรกก็มีข่าวกับทางด้านเดียโก้ดาโลนะครับตอนนี้มองมาที่ทางด้านลิซานโดมาร์ติเนสด้วยครับ เป็นปัญหาการบาดเจ็บนะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ฟิตสมบูรณ์มาร์ติเนสนี่ก็ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่แล้วนะครับ มีส่วนกับทีมเนี่ย19 เกมนะครับในทุกรายการทุกการแข่งขันครับในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็แหมรูเบน อมรินเข้ามาเขาก็เป็นตัวหลักครับพลาดไปแค่เกมที่พบกับทางด้านอาร์เซนอลนะครับเพราะว่าโดนแบนในเกมดังกล่าว โดยทางด้าน TBR ฟุตบอลนะครับได้ออกมาระบุว่าเรอัลมาดริดกำลังให้ความสนใจครับอยากจะได้ตัวลิซานโดมาร์ติเนสกำลังติดตามดูสถานการณ์ของนักเตะคนนี้อย่างใกล้ชิด เรอัลมาดริดพวกเขาต้องการที่อยากจะได้นักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ในปี 2025 และพวกเขาก็มองมาที่นักเตะในพรีเมียร์ลีกนะครับก่อนหน้านี้ก็มีทางด้านวิลเลียมซาลิบานะครับรวมถึงทางด้านคริสเตียนโรเมโรด้วยแต่ซาลิบาของอาร์เซนอลนี่เขาบอกนะครับว่าเขาจะอยู่กับอาร์เซนอลต่อไปครับ เรอัลมาดริดให้ความสนใจอยากจะได้ตัวนักเตะวัย 26 ปีคนนี้ครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน shortlist แล้วนะครับ สำหรับทางด้านลิซานโดมาร์ติเนสนี่ยังคงมีสัญญาอยู่กับแมนยูไปจนกระทั่งถึงปี 2027 แล้วก็มีออปชั่นที่จะขยายได้อีก 1 ปีแมนยูดูแล้วนี่ยังไงก็คงไม่มีทางครับที่จะขายทางด้านลิซานโดมาร์ติเนสครับกรณีฝั่งของเป๊ป กวาร์ดิโอลานี่เคยได้ออกมายกย่องนะครับลิซานโดมาร์ติเนสว่าเป็นหนึ่งใน top 5 เซนเตอร์แบ็กที่ดีที่สุดในโลกครับตอนที่ศึก FA คัพรอบชิงชนะเลิศนะครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยครับ แต่แมนยูดีคือจะต้องทำผลงานให้ดีนะครับในฤดูกาลนี้จะต้องพยายามขยับตัวเองขึ้นไปด้านบนให้ได้ครับไม่อย่างนั้นนี่นักเตะหลายๆคนตัวหลักหลายๆคนในทีมนี่อาจจะพิจารณาเรื่องการย้ายทีมก็ได้นะครับและมันจะส่งผลเรื่องของการซื้อนักเตะใหม่ที่จะเข้าสู่ทีมด้วยแมนยูอยากจะได้ทางด้านวิกตอร์ยูเกเรสก็จริงนะครับแต่ว่าก็มีแพลมๆออกมาเหมือนกันนะครับว่าถ้าหากแมนยูไม่ได้ไปเล่นในบอลยุโรปเขาก็ไม่อยากที่จะมาอยู่กับแมนยูครับตอนนี้ฟอร์มของวิกตอร์ยูเกเรสก็ตกลงมาด้วยนะครับพร้อมๆกับฟอร์มของทางด้านสปอร์ติ้งครับไม่มีรูเบนอมรินเนี่ยปรากฏว่าแหมสปอร์ติ้งนี่แพ้มา3เกมติดแล้วนะครับแหมอะไรเนี่ยปรากฏว่าอมรินมาอยู่กับแมนยูนี่พังทั้ง2ทีมเลยตอนนี้เนี่ยครับพังทั้งทางด้านสปอร์ติ้งและแมนยูนี่ก็อย่าเพิ่งใช้คำว่าพังเลยนะครับเอาว่ากำลังมองหาแนวทางที่เหมาะสมที่สุดอยู่แล้วกันนะครับแต่อย่าหานานนะครับ แล้วก็พบกับ Inside MAN UTD ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ